วันนี้เราจะออกเดินทางไปเที่ยวน้ำตกนะคะ เพราะว่าอากาศร้อนมาก เราจะไปเที่ยวน้ำตกที่ ใกล้ๆบ้านนะคะ ใกล้ๆบ้านพี่ไก่ อยู่ที่อำเภอวังทอง จังหวัดพิษณุโลกนะคะ ชื่อว่า แก่งบ้านนายค่ะ เป็นน้ำตกเปิดใหม่นะคะ เราไปดูนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ตอนแรกเราไปแวะวังนกแอ่นก่อนนะคะ น้ำตกวังนกแอ่นก็แห้งไม่มีน้ำนะคะ นี่นะคะ น้ำตกวังนกแอ่น หรือเรียกอีกชื่อหนึ่งก็สกุโนทยานนะคะ ไม่มีน้ำ เราก็เลย เปลี่ยน วันนี้ก็มาที่แก่งบ้านนาย อีกรอบที่สอง วันนี้สมาชิกก็นี่มีแต่ เอา ยัดเยียดกันเลยเต็มเลยเต็มแพ วันนี้สมาชิก เยอะ จะกิน
รอ หมดแล้วหนึ่งอย่าง
อ้าวพ่อขวางซะอีกแล้ว เต็ม
โอ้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  โอ้ กินนอน อันนั้นนะกินนอน กินแล้วนอน
แล้วยายกูไปไม่เห็นไปไหนไม่เห็นมา
ยายหายแก้วยาย
โน่นน่ะนอนอยู่โน่นนะพ่อ
ไหน
โน่นน่ะ นั่นน่ะ
กิน
หมูปิ้งกับ
หมูปิ้งอะ
ไข่ต้ม
น่าจะหมูปิ้งกับไข่ต้มมาละ
หาน้ำปลา ก็มีน้ำปลา
บรรยากาศเย็นสบายนะคะทุกคน
นี่คือการ
มานั่งเล่นอย่างเงี้ยเย็นดีมากเลยแช่น้ำ
กิน
ขาลงมันอ่ะ
กินไข่ต้มให้ได้อรรถรส
ต้องแช่น้ำ
ต้องแช่น้ำแล้วก็เหยาะน้ำปลา3 หยด
เอาลงไปแกว่งน้ำก่อนไป
ให้มันจืด
ให้มันจืด
<laughs>
อืม
เขาให้กิน
โน่นสอง
อ๋อย้ายเหรอ
อ๋อ
อ๋อย้ายไปนี่เหรอย้ายไปไหนดีอะ
ย้ายไปไหน
ลอยน้ำ
ย้ายไปที่มีสัก
ข้าวล่ะ ไม่เป็นไร
เออ
เก็บ
เนี่ยมันละ <laughs> ไวมากเลยนะจะครึ่งนี่
นู่นไงได้
ขอบคุณค่ะ
ทำการย้ายไปแล้วหนึ่งคน
อืม
ต้องย้ายไปอีก
นั่ง นั่งกันสามสี่ <laughs> นั่งกันคนละแพคนละแพ
ต้องไปอีกไกลเลยอีกสองข้ามไปอีกสองแพนั่นแหละ ไอ้ตาหูมันยี่หูยี่ตามันก็ยุ่งไป
เออ ปวดหัวมันแบบ
ค่าเช่าแพ
หมด ก็เลย
150 บาทต่อ
ลม
ไม่ใช่อะไม่ใช่ตาย
หนึ่งแพนะคะ
เพียงแต่ว่ามันถ้าแดดออกแล้วก็ลม
ฮัลโหลฉันอยู่นี่
นี่
กล้อง
ตรงนั้นก็หัวโผล่มาหน่อยเดียว
คุยกับกล้อง กล้องอีก
เดี๋ยวก็มิด
เดี๋ยวก็มิบ
มิดไปเก็บน้ำ
น้องสาว <laughs> น้องสาวแม่แปลกๆ
แล้วก็โผล่ขึ้นมา
หิน ไม่ก้อนนิดเห็นไหมล่ะ
เนี่ย เนี่ย
นี่เลยนะ
เขาแขวนไว้อะไรก็ไม่รู้
ไหนแล้วเบอร์โทร
ต่ำ <laughs> หน้าอก
มัน
เท่าไหร่ก็ไม่รู้ไอ้
โน่น
มิวต้องถาม
คือมันเป็นอย่างเงี้ยมันเป็นแบบ
มันก็ไปอยู่คนเดียวอะ
เป็นแอ่งแบบก็เหมือนโขดหินข้างบนนั่นแหละ
อะไร
ป้าจะสั่งห่วงยางให้หลานเล่น
ไปก็ มีคนช่วยฉันนะ
แต่มันไม่จม
นั่นก็
เนี่ยพื้นนั่นก็แค่เนี้ย
2
ไม่อยากลงไปต่ำกว่าอก
8
ไม่มีใครมองแล้ว
เห็นเสื้อในเอาเสื้อในออก
เออใช่ หนูเห็นเพื่อนใน
เนี่ยมันหายมันตรงจุดนี้เออ
เออ
โอ้
แรง
ฉลาดจริงๆเลย
แม่ก็แรง จ้าไอห่วงยางอ่ะห่วงละเท่าไหร่จ้า คือมันมีขนาดเดียวเหรอจ๊ะ อ๋อเอาใหญ่อะนะคนเล่นตัวใหญ่หน่อยเอาหนึ่งเอาห่วงหนึ่งจ้า เออแค่เอาอยู่ข้างหลัง
สาม
ขอบคุณจ้า
ฮะ
A3ใช่ไหมเราอะ
A3 จ้า A3
A3 จ้า A3
ขอบคุณค่ะ ห่วงยางเท่าไหร่นะ
ห่วงยางไซส์ใหญ่ 30 บาทค่ะ
รีบมานี้
ก็เกาะกันคนสามสี่คนในห่วงเดียวอะ
เกือบห่วงแตก เก่งจังเลยแล้วหนูไปได้ที่ไหนแล้วล่ะ
โอ้โหทุ่มหมดตัวเลย
โอ้โห
คงมี10ป่ะ
ทำบุญทำทานให้
ตามบุญทำนะ
เด็ก
เด็ก
เด็กผู้ยากไร้
เหรียญ10อ่ะเออควักให้ดีล่วงตุ๊บลงนะ
แบงค์พันหล่นแบงค์เก็บแบงค์20 ไว้
ไม่มีอ่ะ
เอาไม่มีไม่เอา
โอ้ย
มันจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นไปเอา
เออเอาของยายแกมา
ฝากตังค์20 120เด้อ อันนี้กระเป๋าพี่ฟ้าอันนี้กระเป๋าพี่ไก่
ไก่
ลงเร็ว มาเร็ว
บอก
กระโดด
โดนปล้นและกระเป๋าอยู่กับเขา
แกล้งอีก
เอามานะใส่มา
เดี๋ยวรอห่วงยางหนูมาก่อน เดลิเวอรี่กำลังมา
มาแล้ว
สาวน้อย
อ๋อหนุ่มน้อยหนุ่มน้อยมาส่ง
หนุ่มน้อยหนุ่มน้อย
เอาหายไปแม่เนาะ หายไป
เออ
ของความออก
แล้วยายไปไหนอะยาย
สรุปน้องมาถึงน้องกระโดดลงก่อน
ยายนอนหลับอยู่นู่น
เล่นสนุก
ฝั่งโน้น
อืมไม่ใช่อีกคนน่ะ
อืม
เขามาเสิร์ฟหนูหรือเปล่านะเขาลืนงงนะลูก
มีสองคนไม่ถือยายอ่ะ
A3 อยู่นี่ครับ A3
พ่อเรามากันแค่นี้ไม่มีใคร
น้องพักเหนื่อย
อืม
หืม
ไม่มีใครเดี๋ยวทิ้งไว้นี่เลย
อืม โน่น
พ่อก็จะบอกว่ามียายอีกคนนึง
อันนั้นเขาคนที่นี่
ถามหายายอีกคนนึง
นะ
เราก็ขนลุกเนาะ
ระวังโทรศัพท์แม่
มากันแค่นี้พ่อก็จะบอกว่ามียายอีกคนนึง
เอามันครับ
เอาแล้วป้าจะรับได้ไงหนู เอาตังค์ไป
เออ
เออป้าจะได้รับเอาปล่อย
แล้วห่วงยางของอุ้มก็มานะคะ ก็ได้ห่วงยางแล้ว
ไป กลัวเอาตาไปด้วย
ตาขาว
เอาตาไปด้วยอีกคนนึง
ระวังหินโขกหิน
เย่เลย
ระวัง ระวังเข่าโขกหินของป้า ไม่มีหินตรงนั้นไม่มีหิน
หม ดเลยสองข้างป้านะแข้ง
ป้าขูด
โขกไปแล้วเจ๊
โดนเหรอ
น้ำมันจะปลิวไปอ่ะแล้วเราเอาไม่อยู่อ่ะโข
อะไรอ่ะ
กหินใต้แม่น้ำ
อ๋อ
โอ้ยยางก็ร้อนจี่เลย
เอาจมก่อนนะกลับข้างจม คนดำน้ำไป
ไม่โดนห่วงเลยโดนแต่หนู
ล้างยาง
อันไหน
เฮ้ย
ดูผิดหรือเปล่าอันไหนยางอันไหนคน
ไหน นั่งยางยังไง อันนี้นั่งยางว่ะ
คืออะไรอ่ะ
เอาไปนั่งยาง
เขาเหรอ
อืม
อันนี้นั่งมาแล้ว
ไปลง
เอาไปรับ
เกรียม
ขน
เกรียมมานิดนึง
รับนะพงมา
เนี่ยสวย
เห็นว่าขาบ้านเราอ่ะ
นะพงมาแล้ว
สวย
มาพงมา
ไปลงไป
เกาะมา
โดดจ้วมลงนี่ลงห่วงยางนี่
ฉันยังไม่แห้งอ่ะฉัน
อะไร
จะไปไม่แห้งอ่ะจะกลับบ้านไม่แห้งอ่ะ
นั่งกระบะหลัง
เอาแดดไล่เหรอแม่
แห้งไม่แห้งก็ไม่ให้ไปไง
ฉันไม่นั่งกระบะหลังนะ
แดดไล่หรือมด
เออก็รอจนกว่าจะแห้งนะเอามึงไปตาก
มด
ยายมา
เอาไอ้พงไปตากบนหินจนกว่าจะแห้ง
โอ้ไม่ได้
เป็นปลาหมึกเลย
ให้นั่ง ให้นั่งอยู่บนหินจนกว่าจะแห้ง
มาเร็วยาย มารับแล้ว
ย้ายมาเนี่ยได้ห่วงยางแล้ว
มาเร็ว
ไปดิ
กระโดดมา
ลงดิแม่ลงดิ
รอรับ
แล้วพี่พาไม่ลงไง
ไม่ลง
จะอยู่เป็นเพื่อนพ่อไง
กลัวอยู่เนี่ย
เตรียมมาแล้ว คู่อะไรนะ ไม่ได้เอาผ้าเลยเนาะไม่เอาผ้ามาเปลี่ยน
นะ
ลงที่
ก็นุ่งผ้าถุงยาย
เออ
ยายเตรียมมากี่ผืน ผืนเดียว
ผืนเดียวนั่งด้วยกัน
แบ่งกัน
นั่งด้วยกันอ่ะ
แบ่งกันปิด
ตกลงแม่จะลง
ห่อไปด้วยกัน
คนหนึ่งอะปิดหน้าคนหนึ่งปิดหลัง
ไหมนะ ไม่ลงก็ให้พงลง
แรงกันยังไงฉีกเลย
เออฉีก
ลงมันเย็นดี
ฉีกแบ่งครึ่ง
เปิดเพลงแล้ว
แล้วหลานก็ไปรับยายออกมานะคะ ออกมาเล่นน้ำกัน
ยายลอย
ยายก็ชอบใจ
ตีน ตีนถีบอยู่
ตีน
ยาย
ตรง
ลอยตีนจะออกไปฝั่งโน้น
บอกสนุกดี เย็นดี
เออ
เย็นดีวะ
เย็นตาลงไหมตา เอาตายายลอยไปไหนนะตัวลอยไปไหนนะ
นี่ยายอยู่นี่
ยายก็สนุกนะคะบอกว่าเย็นดี ยายชอบ
ขาไปอยู่ทางนั้นนะอังไอ้อุ้ม ยาย
แม่ชีลอยน้ำอันนี้ยายลอยน้ำ
สุดท้ายนี้ หวังว่าทุกคนคงจะสนุกนะคะ เที่ยวสงกรานต์ให้สนุกนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ